การติดตั้งในส่วนของเครื่องเล่นแอนดรอยด์นะฮะพร้อมปลั๊กตรงรุ่นเชื่อมจอเพดานแล้วก็ถอยหลังเรียบร้อยแล้วครับมาชมกันนะครับ โอเค แล้วก็จะใส่จอ เก่านี้ครับ จอใหม่ก็ โอเคครับอันนี้ คุณทำอะไรใช้งานได้ปกติ นะครับ โอเคส่วนของ กล้องรอบคันครับ
ต้องการกดตรงนี้นะครับ
โอเคครับกดตรงนั้นครับโอเคครับ
กดนี้นะ ดูได้ปกติ
โอเคได้ครับ ขอกล้องถอยหลังครับ
อะไรยืดดี โอเคครับ
ครับโอเคครับเรียบร้อยส่วนจอเพดานครับสักครู่นะครับ สัญญาณเส้นปกติโอเค ครับขอกล้องถอยหลังครับรอบนึงครับ ขอพอดีครับเปิดฝาข้างหลัง โอเคครับเรียบร้อยการติดตั้งเรื่องจอแอนดรอยด์ตรงรุ่นพร้อมปลั๊กตรงรุ่นเสร็จสิ้นกับทีมงานโมดิฟายครับถ้าสนใจก็สามารถใช้บริการที่เด่นโมดิฟายนะครับอันนี้เป็นกล้องรอบคันนะครับแล้วก็ลูกค้า นะตรงนี้ครับ พอเรียบร้อยนะครับสามารถมองเห็นทั้งหมดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost.
ถ้านำรถนะฮะ MISUBISHI PAJERO Sport มาทำการเปลี่ยนเครื่องเล่น Android นะครับ วันนี้จะมีเรื่องกล้อง 360 องศานะครับ มีจอเพดาน นะครับแล้วก็มีกล้อง รอบคัน นะครับ โอเคครับ ครับการเปลี่ยนนะฮะในส่วนของ เครื่องเล่น Android ได้เลยครับจากทีมงานเด่นโมดิฟาย